ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการที่มีแต่ข้อมูลข่าวสารสาระความรู้และที่สำคัญที่สุดลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปล่อย IT มีสาระ ไม่ลงอย่างเด็ดขาดนะครับผมวันนี้นะครับผม ก็จะมาพูดนะครับในส่วนของโครงการแจกเงินของภาครัฐที่ยังคงหลงเหลืออยู่และมีการแจกเงินให้ทุกท่าน ได้นำไปใช้กันทุกเดือนว่ายังคงมีโครงการอะไรใครมีสิทธิ์ได้บ้างอันนี้คือ1นะครับ2เดือนกรกฎาคมบัตรคนจนได้เฮดังๆกันอีกครั้งหนึ่งเพราะรัฐได้เตรียมโอนเงินเข้าให้ไว้ซื้อสินค้าจำนวน 1,200 บาทแล้วนะครับผมใครมีสิทธิ์ได้บ้างเดี๋ยวผมขออธิบายรายละเอียดให้ได้รับชมรับฟังกันในคลิปนะครับ 3. ผู้พิการนะครับก็ได้เฮเหมือนกันครับเดือนกรกฎาคม รับเงินสดโอนเข้าบัญชีจำนวน 1,600 บาทด้วยกันเลยทีเดียวนะครับกดเงินสดได้ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง ผมได้อธิบายรายละเอียดไว้ให้แล้วทั้งหมดในคลิปนะครับและวันประกาศผลอุทธรณ์บัตรคนจนวันไหน และหลังจากประกาศแล้วเราจะต้องทำอะไรต่อและนี่ก็เป็นรายละเอียดที่ผมจะพูดคุยกับท่านในวันนี้นะครับแต่ก่อนจะไปพูดคุยกันนะครับผมขอฝากกลุ่ม บน Facebook ไว้ให้ท่านได้พิจารณากันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการซื้อรถ แบ็คโฮรถ10ล้อรถเทรลเลอร์รถ10ล้อหัวลากรถบดทุกชนิดนะครับกลุ่มนี้นะครับชื่อกลุ่มซื้อขายแบ็คโฮ10ล้อเทรลเลอร์10ล้อหัวลากรถบดรถบรรทุกทุกชนิดใครที่สนใจกำลังจะซื้อรถประเภทนี้นะครับเข้าไปในกลุ่มและทักทายกันเข้าไปได้นะครับผมแล้วก็โทรไปตามเบอร์นั้นได้นะครับเพราะว่าเขาจะมี แอดมินกลุ่มนะครับตอบคำถามนะครับแล้วก็คอยให้บริการท่านแล้วยังรวมไปถึงนะครับอีกหนึ่งกลุ่มซื้อขายรถ Isuzu Toyota Honda Ford และทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับถ้ารุ่นไหนไม่มีก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้ก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับเอาละครับผมเรามาเข้าประเด็นของเรากันเลยแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวท่านจะบอกว่านานนะครับก็ขอฝากกันไว้นิดนึงนะครับผมสำหรับ กลุ่ม Facebook นะครับที่ผมได้บอกไป2กลุ่มนะครับผมเดี๋ยวผมขอขึ้นรูปภาพให้ท่านได้รับชมกันแล้วกันเนาะว่าให้ท่านพิมพ์ยังไงนะครับ สำหรับโครงการนะครับที่ผมจะมาพูดในวันนี้ว่า โครงการที่ยังคงหลงเหลืออยู่ที่รัฐบาลแจกเงินอยู่ตอนนี้ว่ามีโครงการอะไรบ้างนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับหลายๆโครงการที่รัฐบาล แจกเงินนะครับก็ได้ค่อยๆทยอยหมดลงไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ก็ยังมีโครงการที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะครับตอนนี้1นะครับผมโครงการของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บางคนอาจจะงงว่าโครงการนี้คือโครงการอะไรโครงการนี้คือโครงการฟังดีๆนะครับที่ให้ท่านไปลงทะเบียนกับอบต.เขตอำเภอจังหวัดเพื่อรับเงินโอนเข้าบัญชี เด็กแรกเกิดได้รับ600ผู้สูงอายุได้รับตามเกณฑ์อายุ 60-69 600 70-79 700 80-89 800 90 ปีขึ้นไป 1,000 บาทนะครับและยังมีในส่วนของกลุ่มผู้พิการนะครับ ต่ำกว่า 18 ได้รับ 1,000 มากกว่า 18 ได้รับ 800 อันนี้คือของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ณตอนนี้นะครับผม 2 โครงการบัตรคนจนครับสำหรับกลุ่มบัตรคนจนที่สมัครและผ่านเกณฑ์รอบใหม่มาแล้วนะครับผมทุกเดือนรัฐจะมีการโอนเงินซื้อสินค้าให้300นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของขึ้นรถ750ส่วนลดก๊าซหุงต้ม80 บาทนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของลงทะเบียนใช้ไฟฟรีใช้น้ำฟรีนะครับอันนี้ก็ เป็น2โครงการที่ตอนนี้ยังคงหลงเหลืออยู่ส่วนโครงการแจกเงินชาวนาอันนี้จะต้องมารอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า รัฐบาลหน้านะครับจะมีการ อนุมัติหรือมีโครงการนี้กันต่ออีกหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าแต่ละโครงการก็ใช้เม็ดเงินค่อนข้างจะมากนะครับแต่ผมคิดว่ามีแน่นอนนะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องมารอดูกันอีกครั้งนะครับ ส่วน กรณีที่ผมบอกว่าบัตรคนจนนะครับเตรียมเฮเดือนกรกฎาคม เพราะจะมีเงินโอนเข้าไว้ซื้อของให้ 1,200 ตามที่ผมได้บอกไว้ต้นคลิปว่า ผมจะอธิบายว่ากลุ่มไหนมีสิทธิ์ได้สำหรับกลุ่มนะครับที่มีสิทธิ์ได้เงินบัตรคนจน 1,200 เดือนกรกฎาคมนะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรผมขอบอกก่อนนะครับว่าบางคนนะครับอาจจะพูดว่าเอ้ย มันเป็นสิ่งที่ไม่จริงผมพูดไม่ใช่แบบนี้มันโกหก ผมจะอธิบายให้ฟังท่านฟังก่อนนะครับว่ามันคืออะไรทุกคลิปที่ผมพูดไปคือเรื่องจริงทั้งหมดนะครับและผมก็อธิบายรายละเอียดอย่างชัดเจนทุกคลิปนะครับ สำหรับโครงการแจกเงินนะครับเดือนกรกฎาคมที่ ผมบอกว่าบัตรคนจนมีสิทธิ์ได้ 1,200 ไว้ซื้อสินค้านั้น ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มบัตรคนจนนะครับที่ ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับตอนลงทะเบียนและยื่นอุทธรณ์ไว้นะครับผมกลุ่มนี้นะครับเขาจะประกาศผลวันที่ 21 มิถุนายนดังนั้นหลังจากที่ท่านยื่นอุทธรณ์แล้วและผ่านเกณฑ์แล้วเท่ากับว่าท่านได้เงินย้อนหลังนะครับผมของเดือน เมษาพฤษภาและมิถุนา นั่นหมายความว่าท่านได้เงินซื้อสินค้าย้อนหลัง3เดือนก็คือ900หลังจากนั้นนะครับผมพอเขาประกาศผลแล้ว 21 มิถุนาให้ท่านรีบยืนยันตัวตนให้ทันภายในเดือนมิถุนายนนะครับ พอ 1 กรกฎาคมนะครับท่านก็จะได้เพิ่มอีกจากโครงการบัตรคนจนนี่แหละครับผมประจำเดือนกรกฎาคมก็เท่ากับว่าท่านได้4เดือนติดนะครับก็คือเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาก็เท่ากับว่า 1,200 บาทนะครับสำหรับกลุ่ม ผู้ที่ ยืนยันตัวตนนะครับ ภายในเดือนมิถุนายนนะครับผมย้ำนะครับยืนยันตัวตนภายในมิถุนายนสำหรับกลุ่มที่ยังไม่เคยยืนยันเลยหรือกลุ่มที่เพิ่งจะผ่านเกณฑ์หลังจากยื่นอุทธรณ์ก็จะได้ 1,200 นะครับก็คือเมษาพฤษภามิถุนาและกรกฎาคมก็เท่ากับว่าได้ 1,200 บาทชัดเจนนะครับผมคงจะ ไม่งงและไม่สงสัยกันอีกต่อไปนะครับว่าไอ้ 1,200 เนี่ยมันมาจากไหนนะครับต่อไปนะครับกลุ่มผู้พิการนะครับที่ผมได้บอกว่าเดือนกรกฎาคมได้ 1,600 บาท บางคนถามว่าไอ้เงินนี้มันมาจากไหนตั้ง 1,600 บาทเอาละครับผมก็จะพูดนะครับฟังผมชัดๆนะครับเนาะ กลุ่มที่มีสิทธิ์ได้เงิน 1,600 บาทกดเงินสดได้ของ ผู้พิการนั้นนะครับก็จะเป็นกลุ่มเดียวกับบัตรคนจนนั่นแหละครับผมเพราะว่ากลุ่มนี้นะครับผม เขานะครับยืนยันตัวตน หรือนะครับฟังดีๆนะครับยื่นอุทธรณ์นะครับยื่นอุทธรณ์บัตรคนจนนั่นแหละครับผมและผ่านเกณฑ์ภายใน21มิถุนายนนะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็ยืนยันตัวตนภายในมิถุนาก็เท่ากับว่าได้ของเดือนเมษา200ของเดือนพฤษภา200มิถุนาอีก200นะครับ และยังมีในส่วนของเดือนกรกฎาคมนะครับหลังจากที่ยืนยันตัวตนภายในมิถุนาแล้วนะครับ ท่านจะใช้บัตรคนจนใหม่ได้คือกรกฎาคมดังนั้นท่านก็จะได้ในส่วนของบัตรคนจนกรกฎาคมด้วยได้ของเมษา200พฤษภา200มิถุนา200แล้ว มาได้ของเดือนกรกฎาคมอีก200รวมเป็น800นะครับและยังมีในส่วนของ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับอีก800นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 1,600 สรุปนะครับ เมษา200พฤษภา200มิถุนา200กรกฎาคม200ของบัตรคนจน แล้วเดือนกรกฎาคมยังมีในส่วนของ กระทรวงพัฒนาสังคมอีก800ก็เท่ากับ 1,600 บาทนะครับ ท่านสามารถนำเงินที่ได้ไปเบิกถอน ผ่านบัญชีหรือบัตร ATM ที่มีอยู่นะครับที่ผูกกับบัตรไว้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับคงจะไม่งงและไม่สับสนนะครับผมกับ ข้อมูลที่ผมได้พูดไปนะครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับก็บอกว่าไม่ได้หรอกแบบนั้นแบบนี้ผมบอกแล้วนะครับว่าข่าวไม่จริงผมไม่ลงนะครับและที่ผมพูดก็เป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะครับ อย่างไรแล้วนะครับผมถ้าใครที่รับชมรับฟังอยู่ก็ช่วยกันกดแชร์คลิปนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรครับ กด เขาเรียกว่านะส่งต่อนะครับให้เพื่อนฝูงให้ญาติพี่น้องได้รับชมกันด้วยเพราะว่าจะได้รับทราบข้อมูลข่าวจริงนะครับถ้านอกเหนือจากนี้ ก็คือไม่มีอะไรแล้วนะครับผมย้ำนะครับว่าก็นอกเหนือจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าบัตรคนจนเดิมที่ได้รับทุกเดือนหรือยืนยันตัวตนและใช้งานมาตั้งแต่เดือนเมษายนก็จะได้ตามเกณฑ์ในแต่ละเดือนนะครับจะไม่ได้ 1,200 แล้วก็จะไม่ได้ 1,600 นะครับผมตามนี้เลยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากนะครับผมกลุ่ม เพจ Facebook นะครับที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นนะครับ ก็คือกลุ่ม ซื้อขายรถแมคโครแบ็คโฮ10 ล้อเทรลเลอร์10 ล้อหัวลากรถบดทุกชนิดทั่วไทยนะครับและยังรวมไปถึงกลุ่มซื้อขายรถมือ2 Isuzu Toyota Honda Ford และอีกหลายรุ่นทั่วไทยนะครับถ้าใครที่สนใจซื้อรถ ตามที่ผมพูดไว้ก็สามารถเข้าไปในกลุ่มนะครับแล้วก็ เข้าไปคอมเมนต์นะครับชอบรุ่นไหนอะไรแบบไหนซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพยายามทยอยนะครับลง รูปแล้วก็ข้อมูลติดต่อต่างๆไว้ในกลุ่มนั้นทั้งหมดนะครับผมจะได้ เข้าไปรับชมนะครับแล้วก็จะได้เผื่อใครจะอยากได้มาซื้อมาหาเป็นเจ้าของกันก็จะได้สะดวกสบายนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ